เฮ้ย นี่เราจะไปนั่งรถตุกตุกตรังนะครับ อันนี้เป็นรถตุกตุกหน้ากบนะ จริงๆผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะคิดเคยเห็นปะ
เอ้ยใช่จริงเหรอ หน้ามันเหมือนกบเลย
มันไม่ได้ ใช่ มันไม่ได้เป็นรถตุกตุกปกติอะนะ แบบที่กรุงเทพไม่เหมือนเลยนะ
อันนี้มัน รถตุกๆนี้มันดังอบอบ
ทำไมอะ
มันกบไง
เท่ปะ จัดไปพี่ เป็นจังได
สบายดี
เอ
ต้องการกาแฟอะไร
๊ หมูเฮานี้นะครับกำลังนั่งรถตุกตุกหัวกบไปเที่ยวตรัง
ไป
นะครับผม
เอาเราไม่ได้อยู่ตังเหรอ
เราอยู่ตรังนี่แหละ แต่ว่าแกจะพาเราไปกินอาหารหมูอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
หมูย่างอะไรนี่แหละ
เออ ใช่ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปไม่ทัน9 โมงเหมือนเขาขายหมดก่อน9
ใช่
โมงตลอด
ใช่เขาจะมีจำกัดเลยว่ามันว่าขายแต่ละวันอะไร
ใช่ ใช่ ก็คือต้องไปแต่เช้าตอนนี้7 โมงนะ
ใช่
เออ ต้องไปก่อน เดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูนะ โอ้โห อากาศใช้ได้ ไม่ร้อนจนเกินไป
ใช่
ครับผม เฮ้ยคิดมันมีราคาด้วยนะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเนี่ย ถ้ามานั่งเนี่ย
เฮ้ยเหมาจ่าย
เหมาจ่ายหนึ่งคันนั่งได้4 ถึง 5 คน1 ชั่วโมง250
อ๋อ
ก็คนละเท่าไหร่50 บาท
เออ
50 บาทประมาณนี้
คนละร้อยสัก
เออ
2 ชั่วโมงรอบเมือง
อ่า ใช่ไอ้นี่คุณ เมื่อคืนนะ เรามาเยี่ยมเยียน
เออไป
หอนาฬิกา
จะไปไหนก็ต้องผ่านหอนาฬิกา
ใช่ครับผม เฮ้ย ร้านหมูย่างโกเพราฮะ เขาบอกว่าถ้ามา8 โมงจะไม่ทัน
ดูดิเป็นคนยืนต่อแถวเลย
เออ เราต้องกินหมดเลยเหรอ
หมูย่าง มันสิซื้อเท่าใด
บะหูแล้วคริส ปกติชอบกินหมูกรอบไหม
ชอบมาก
แต่ปกติจะได้กินเป็นแบบผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
กิน แม่น
แบบแปรรูปแล้วแบบ
อันนี้เขาหั่นเป็นตัวเลยหมูมือละตัว
เออแม่น แม่น
นะแล้วเขาหั่นมาเลย ปกติมันจะมาเป็นตัวแล้วเขาก็จะหั่นตอนเช้ามันถึงมีจำกัดเพราะเขาจะเอามาวันละหนึ่งตัว
อืม อืม ตำนาน อ่า ของแท้
น้ำลายไหลแล้วอยากกินแล้วไปหาซื้อข้าวเหนียวพร้อม
เออ
ว่าเบิ่งดูข่อยตื่นแต่เช้ามาว่าสิไปเอาหมูนี่มันเป็นจั่งใดมันแซ่บปานนั้น
ชื่อร้านอะไรจำได้เปล่า
โกเพราครับผม
นี่ เขาบอกว่าถ้าไปไม่ทันเท่าไหร่นะ8
ร้านโกเพรานะครับ
โมงหมดเกลี้ยงแล้ว
ใช่ อันนี้ต้องโทรสั่งจองไว้ก่อนเลยตอนแรกนึกว่าจะไปต่อแถวแต่ที่ไหนได้เขาจองไว้ให้แล้ว
เออ เออ เพราะว่าเราตอนเราไปแถวเยอะอยู่นะ อันนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรนะ มาเปล่าๆเนี่ย
บ่ต้องใส่น้ำจิ้มเขาบอกว่า
โอเค
มันแซ่บอยู่แล้ว
โอเค จัดไปฮะ
ฟังเสียงนะฮะ กรอบไหมล่ะ
เออกรอบ
มันหมักมาอยู่แล้วอร่อยมันมีความหวาน
อ่า
หวานจากหมักอยู่แล้ว